สรุปผลการแข่งขันศึก ONE Fight Night 32 ครับ วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ครับ แข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนบอยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับ จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวได้ทราบกันในคลิปนี้ครับผู้ชมครับ วางโอ้โหการขอ เดี๋ยวมาเริ่มที่คู่แรกเลยฮะ เป็นทางด้านของทาเกียคาริลอฟครับ นักชกลูกครึ่งรัสเซียเซอร์ไบจานครับ เจอกับ เหลียวซื่อสู่นักชกจากจีนครับ พิกัด 140 ปอนด์กติกามวยไทยครับ เดิมคู่นี้นี่ไม่ได้อยู่ในรายการครับ แต่ว่ามีนักชกในรายการนี่ถอนไป หลายคู่ครับ ก็เลยยกเอาคู่นี้นี่มาประกอบรายการต่อยสตาร์ทคู่แรกครับ ทาเกียวันนี้นี่กะจะพยายามครับ ปิดเกมให้เร็วแต่ว่าต้องยอมรับว่าทางด้านของนักชกจากจีนนี่ก็ ทนเอาเรื่องอยู่ครับเนี่ยมีจังหวะที่บวกที่แรกครับ แต่ด้วยความที่เก่าประสบการณ์มากกว่าครับของทางด้านของทาเกียคาริลอฟครับ แกก็ อาศัยความเก่าประสบการณ์สูงครับ ค่อยๆเกาะค่อยๆเกี่ยวค่อยๆสับค่อยๆแทะไปเรื่อยครับ เล่นเอาทางด้านของ เหลียวซื่อซูนี่ก็ พอไปปลายนี่ก็เริ่มยุบเริ่มแผ่วไปครับแน่ เดกองเลยครับ จังหวะช่วงไปปลายครับเป็นช่วงวินาทีของทาเกียครับได้หนีได้หลบบ้างครับพอเดินมาหลายยกช่วงต้นๆไปแล้วครับ นี่ฮะ วางเข้าขวาครับแม่ ถือว่า ในลุ้นช่วงไกลๆครับ นี่ฮะนักชกจีนก็พยายามครับที่จะ บวกจะแลกจะโต้ครับนี่ครับมีจังหวะหยอกย่อครับยอกยั่วครับนี่เอาเรื่องครับทาเกียครับตุ้นเหมือนกันครับแม่ จะสับศอกกลับ เกือบสมมติว่ามันสุยไปข้างครับโอ้เอาเรื่องครับ นี่ฮะ วางแข้งขวาอีกทีครับ เปลี่ยนกันรับเปลี่ยนกันลุกครับอุ่นดี มีท่าว่ายน้ำโซ่พร้อมพุ่นดี <laughs> มาโดนหมัดซ้ายแล้วก็หมัดขวาอีกทีครับทาเกียเซเซเหมือนกันโดนหมัดซ้ายมาครับแม่ทำเป็นเล่นไปครับทาเกียคาริลอฟครับ นี่มียกโป้พร้อมผู้ดี ยกโป้ให้กูซกหลอกเขาครับไปได้ลอยตีเขา ซับไปอีกทีครับโอ้ยช่วงไปปลายยกครับนี่ฮะบวกแลกกันสุดท้ายระฆังดังครับ คะแนนที่เอกฉันท์3เสียงครับเป็นทางของทาเกียคาริลอฟครับเอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่คู่ที่2ของรายการครับ เรียกว่าพลิกล็อกระเนระนาดเลยครับริคาโดบราโบครับนักชกจากอาร์เจนตินาครับ เจอกับ อาเรียนเอสพลาซ่าจากสหรัฐอเมริกาครับกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท155 ปอนด์ครับ วันนี้นี่ริคาโดค่อนข้างพุ่นหนามีกระดิกมือ come on come on เรียกเขานี่มันเรียกแขกครับ ดูเหมือนจะมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่าครับทางด้านของริคาโดบราโบครับ จริงๆนี่ตามฟอร์มก็ถือว่ามาดีแต่ว่ามีจังหวะโดนหมัดชุดรัวของทางด้านของอาเรียนครับจับตาดูให้ดีฮะวางเข่าขวาครับ ขยับมาโดนหมัดชุดซ้ายขวาทุบไปทุบมากลายเป็นโดนเขาใส่คืนครับทางด้านของริคาโดบราโวครับ จับมา นี่โยนเข้าขวาครับ ตอนนี้เตะไม่โดนครับ จากนั้นจังหวะนี้ฮะหมัดซ้ายโดนครับร่วงจนได้ครับ เล่นจนเกินไปครับริคาโดบราโวครับ ไปประมาทเขาโพดพระเอาเอ้ยโอ้ดูมั่นใจในตัวเองจนเกินไปครับ ต่อยไปโบกมือไปผายมือมาสุดท้ายถือกระปั้นเขาสุดลงกับหม่องครับเพิ่นนี่ จากนั้นก็เริ่มเครื่องร้อนครับ แต่มาร้อนช้าจนเกินไปหรือเปล่านี่ยก3แล้วครับเอาเอ้ยพุ่นน่ะโบกมือเริ่ม4-0เริ่ม4-0แล้วดินี่ซุกเขากองก้นกุดจุดโอ้ดูครับถ้าแกต่อยแบบนี้ตั้งแต่แรกไม่เล่นจนเกินไปก็น่าจะ ชนะได้ครับแต่เนี่ยแกไปเล่นจนเกินไปจะมาเร่งช่วงหลังจากที่โดนนับครับจะทันหรือเปล่าครับจับตาดูครับนี่เอา บ้าแล้วครับตอนนี้บ้าคลั่งครับทางด้านของริคาโดบราโบครับพยายามจะขยับเดินเข้าไปหมัดขวา ย่องเข้าไปริคาโดโอ้ทางด้านของอาเรียนนี่ก็เรียกได้ว่าหนีเอาตัวรอดครับโอ้โหดูครับ โดนถล่มจุดแล้วโดนเข่าโดนกึ่งเข่ากึ่งแข้งซับมัดซ้ายขวาตูบตับตูบตับ เพิ่งส่งเขาสีบลงให้ดอกไปเอาเอ้ย จะไปคิดซาโพดครับ นี่ฮะ พอโดนนับค่อยเร่งเกมครับถ้าต่อยแบบนี้ตั้งแต่แรกก็น่าจะจบไปแล้วครับ โอ้นี่ฮะ บ่อเกิดของความมั่นใจจนเกินไปสุดท้ายหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้พลาดจนได้ครับ คะแนนนี้กลายเป็นด้านการอาเรียนเอสพลาซ่าครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับ พลิกเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับตาตูบพร้อมไออาเรียนใครก็ได้ <laughs> เกือบรอดครับอ่ะมาต่อที่คู่ที่3ของรายการครับโยฮันเอสโตปีนานครับนักชกจากโคลัมเบียจอมดีดว่าอย่างนั้นครับเจอกับไทกิไนโตนักชกจากญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับ แฝดน้องมาครับแฝดพี่เดือนที่แล้วต่อยไปแล้วครับทางด้านของจอแดนวันนี้นี่โยฮันเอสตูปีนานครับ จอมดีดที่คุ้นเคยครับโดนเตะร่วงลงไปแล้วครับ วันนี้เนี่ยมาดูฮะว่าจะดีดได้สมใจหรือว่าจะดีดเข้าชัยได้ไม่ได้ครับวางแข้งขวาไปครับ จอมดีดจดจดจ้องจ้องหาช่องชื่อเขาถีบปีนเผาเลยดอกนี้ <laughs> เอา โจฮันเอสตูปีนานขยับมาพยายามจะต่อยซ้ายขวาครับล้วงลำตัวครับแต่ทางด้านของไทกีบอกไม่เป็นไรครับสบายมากว่าอย่างนั้นขยับขยับเข้ามามีจังหวะที่เตะหลุดแล้วก็โดนหมัดซ้ายทุบกกหูร่วงกับหม่องครับ โอ้นี่ครับ เข้าเพลินไปหน่อยฮะหลวมจังหวะเดียวโดนเลยครับทางด้านของโจฮันเอสตูปีนานครับ เกมจะพลิกจากจังหวะนี้เลยหรือไม่ครับจับตาดูครับ จากนั้นพอโดนนับในยก 2 ครับ ก็เป็นทางด้านของโยฮันเอสตูปินานนี่เกือบอีกครับย่างเข้ามาถือเข้าปันเขาซุกนาวนาง่ายไปครับย่อไปจับขาแล้วก็มา โอ้จังหวะจะหวดก้านคอเนี่ยไม่ถึงครับ จังหวะที่วูบวาบเหมือนกันครับ นี่ฮะถอยจุกกรูเหมือนกันนะทางด้านของไทกิไนโตะครับ โยฮันเอสตูปินานพยายามจะติดเทอร์โบเร่งเครื่องครับ ออกอาวุธต่อเนื่องแต่ว่าครับไม่เป็นเป้านิ่งครับทางด้านของนักชกจากญี่ปุ่นรายนี้ครับดูครับ เยหลบเป็นขี้กับปอมกาตอดเง่าเลยครับดูฮะ โอ้สุดท้ายไล่ไม่จนทนไม่ไหวแต่พี่เลี้ยงพุ่นน่ะก็โดดเข้ามาบนเวทีมั่นใจพร้อมบุญนี้หรือว่าเป็นเรื่องที่ว่าบ้วยเจ้าถึกนับ <laughs> คะแนนนี่ก็เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของนักชกจากญี่ปุ่นครับ ทาอิกิ นาอิโตะครับพลิกเอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับ มาต่อที่คู่ที่ 4 ของรายการครับแฟนๆครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งพลิกอีกหนึ่งคู่ครับ ทางด้านของโจฮันกาซาลีครับ ลูกครึ่งมาเลเซียสหรัฐอเมริกาครับเจอกับเดียโกปาเอสนักชกจากสหรัฐอเมริกาโคลัมเบียเป็นลูกครึ่งใส่กันครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับไม่กัดไม่เกิน135แต่ว่าคู่ชกอย่างเดียโก้นี่มาเกินเกือบ140 ปอนด์ครับ ไฟนี้โจโจ้แบกเกือบ5 ปอนด์ครับดูว่าแบกน้ำหนัก5 ปอนด์นี่มีผลหรือไม่ครับ แต่ดูแล้วเห็นว่าชัดเจนครับแรงปะทะตัวเล็กกว่าเขาเยอะเลยครับทางด้านของโจฮันกาซาลีครับ นี่ฮะจังหวะขาดขาดเกินเกินแล้วก็จังหวะเขาทำไม่ค่อยต่อเนื่องครับแล้วก็ดูว่าทำแล้วนี่ทางด้านของเดียโกปาเอสนี่ ไม่สะทกสะท้านครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เจอของแข็งไปหน่อยครับทางด้านของโจฮันครับ พยายามที่จะขยับเดินเพื่อที่จะไปแลกอาวุธครับแต่ว่าครับ นี่ฮะทางด้านของปาเอสนี่แกไม่สะทกสะท้านเลยครับ เขากว่าจริงๆครับนี่ฮะ จังหวะจะสลับขากระโดดเตะแต่ก็มีจังหวะที่มันคล่อมครับ จังหวะที่ยัดเข่าขวาแล้วสับศอกขวาอีกทีแล้วก็ระฆังดังขึ้นครับ คะแนนนี่เสียงข้างมากครับชนะ2เสมอ1ครับผู้ชนะเป็นทางด้านของดีเอโกปาเอสนักชกจากสหรัฐอเมริกาโคลัมเบียครับ พลิกชนะเจ้าโจฮันกาซาลีไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับ มาต่อที่รองคู่เอกของรายการครับอาลีฟ ส.เดชพันธ์นักชกลูกครึ่งมาเลเซียไทยครับ รายการเหนียวแต่ลูกครึ่งมาซัดกันแท้เนาะ <laughs> เจอกับเอลมารี เอลจามารีครับ ชกจากโมร็อกโกครับพิกัด125 ปอนด์รุ่นสตรอเวทกติกามวยไทยครับ มาดูว่าถ้าเกิดไฟนี้ครับอาลีฟต่อยชนะแบบสวยๆนี่มีโอกาสครับ ที่จะได้ขึ้นชิงแชมป์กับพระจันทร์ชายครับ แต่คือเงื่อนไขคือต้องชนะน็อกครับเพราะว่าโปรแกรมที่วางไว้น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนคือ 27 มิถุนาครับ พอถ้าเกิดชนะคะแนนในวันพักจะไม่ครบครับเพราะว่าต้องพักอย่างน้อย 21 วันนะครับถ้าเกิดชนะคะแนนมันจะมีวันพักแค่ 20 วันนี้ไม่ครบครับ นี่ฮะถ้าชนะน็อกเนี่ยภายใน 3 ยกต้องพักแค่ 2 อาทิตย์คือ 14 วันครับแต่อาลีฟก็พยายามครับนี่ถือกำปั้นเขาหงายเงือบเพื่อกันตัว <laughs> โอ้ดูครับทางด้านของจามารีนี่ก็กะจะแก้แค้นแทนอ้ายเจ้าของมาหน้าอ้ายเจ้าของนี่แพ้อาลีฟมาแล้วครับแต่ว่าถือเตะดุกสวงแดงจึงครึ่งครับทางด้านของเอลจามารีครับ ดูครับ แต่แกกาดสูงดีเหลือเกินครับรู้ว่าอาลีฟนี่จะเตะก้านคอครับ วันนี้นี่อาลีฟก็ เกมนี้ อาจจะไม่เต็มร้อยครับสัมภาษณ์หลังเกมน้องเขาบอกว่าป่วยก่อนชกแต่ไม่อยากถอนครับฝืนใจต่อยว่าอย่างนั้นครับ พยายามประคับประคองร่างกาย <laughs> นี่ มันจะพอยเมื่อเขาถีบเด้อเก่าละเพิ่นน่ะข้าแต่สิเลียนไร้กระไดไอ้จามารี ทำเป็นล่อแร่ครับจับตาดูอีกหนึ่งจังหวะครับทางด้านของเอลมาดี้แกมีจังหวะที่จะพยายามที่จะยั่วครับนี่ฮะพยายามผายมือบอก come on ครับ โอ้ดูครับแกก็เล่นเอาเรื่องอยู่ครับพยายามจะวางแข้งซ้ายครับ อาลีฟวางแข้งขวาคือเอา เนี่ยอาลีฟวันนี้ถอยติดถอยเป็นโดนแข้งขวาพุ่นผายมือบอกสบายๆไม่เป็นไรครับ โอเคก็มั่นใจครับทางด้านของจามารีครับ อาลีฟเองก็พยายามครับที่จะประคับประคองร่างกายด้วยสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ 100% แหละครับ จะต่อยมาไม่ได้เดือดเท่าที่ควรสักเท่าไหร่ครับ นี่ฮะ นั่นของ จามารีแกก็พยายามที่จะเดินเข้าทำครับ อาลีฟเองก็รอดักรอบวกรอสวนจังหวะสองพุ่นน่ะนี่ตีทิเตอร์ รอใหญ่ห้ำเข้าไปพวกนู้นนี่ซื้นดุกสวงพุ่นน่ะยักเบงกามโซ่เตะดักเอกดักหน้าโอ้เปิดกระข้างว่าก่อนครับโอ้แกก็มั่นใจครับทางด้านของเอลมาดี้ครับ ที่อาลีฟเองก็มั่นใจในตัวเองครับคะแนนนี่เอกฉันท์เลยฮะเป็นอาลีฟ ส.เดชพันธ์ครับชนะคะแนนไปแล้วก็ และจะจบไฟนี้เนี่ยมีการขึ้นมา face off กับพระจันทร์ฉายด้วยครับก็โอกาสที่จะได้ชิงแชมป์ในโอกาสครั้งถัดไปเนี่ยก็ มีมากครับแต่ว่า เนี่ยอย่างที่บอกไปฮะว่าถ้าเกิดอาลีฟชนะน็อกนี่มีโอกาสที่จะต่อยกับทางด้านของพระจันทร์ฉายในวันที่ 27 แต่ว่าวันนี้ชนะคะแนนวันพักไม่พอครับก็เลยอาจจะต้องรอเวลาอีกหน่อยฮะ นี่ครับมีจังหวะที่ปะทะริมฝีปากกันเล็กน้อยครับในช่วง face off ครับก็เดี๋ยวรอดูฮะ พระจันทร์ฉายอาลีฟในอนาคตน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ “นักรบ แฟร์เทค” นักชกจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับเจอกับ “จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์” หรือว่า ม.กรุงเทพธนบุรีจากกรุงเทพครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์ครับมาดูฮะเกมคู่นี้จบแบบเหนือความคาดหมายครับ เจ้าเสือใหญ่จดจดจ้องจ้องครับยกขาขึ้นแล้วเทียหนึ่งครับแต่นักรบนี่ยังนิ่งอยู่ครับ พยายามจะสืบเท้าเดินเข้าหาจับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับเจ้าเสือใหญ่จดจดจ้องจ้องหาช่องเริ่มที่จะเห็นแล้วครับจังหวะที่เห็นช่องวางแข้งขวาเต็มกกแต้แล้วก็โดนหมัดรัวครับกองจนได้ครับนี่โอ้ยังลุกขึ้นไม่ได้แต่ยังมีอาการเมาอยู่ครับถ้าเรานักรบครับ โอ้กรรมการนับถึง8ครับ โอ้ดูว่าจะปิดเกมแบบไหนครับ เจ้าเสือใหญ่ขยับขยับเข้ามากระโดดถีบหน้าไปอีกทีหนึ่ง หมัดขวาแล้วก็หมัดซ้ายเอาโดนรัวเป็นชุดเอารอดไม่รอดครับนักรบอาการไม่ดีก็โดนตีนซ้ายหงายเงือบครับโอ้ยังครับยังจะลุกขึ้นมาครับ โอ้โดนเต็มขนาดนี้ฮะโอ้ดูภาพช้านี่จังหวะแรกครับ ประเคนแข้งขวาใส่ก้านคอแล้วมีอาการเมาแล้วก็โดนหมัดชุดไปครับร่วงแล้วจากนั้นเนี่ยฟื้นขึ้นมาครับ เจ้าเสือใหญ่ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดพลาดพลั้งไปครับใส่ไม่ยั้งครับแล้วมีจังหวะที่รวมหมัดแล้วก็เซมา หัวตีนซ้ายเต็มคางครับ โอ้แต่ยังจะลุกขึ้นมาครับโอ้อึดจริงๆครับนักรบแฟร์เทคครับ โอ้นี่2ไฟนี่โบนัสติดกันแล้วก็ไฟที่แล้วนี่ได้สัญญาเข้าสู่ ONE ใหญ่แล้วนี่เป็นประเดิมไฟแรก ได้โบนัสอีก 1.7 ล้านครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับต่อยมวยไม่ใช่แค่ว่าจะรวยได้ครับต่อยมวยก็เป็นเศรษฐีได้เลยครับ โอ้นักรบนี่ยังมึนงงงอยู่ว่าโดนอะไรเข้าไปครับสารพัดสารเพ โอ้จบเฮครับแบบนี้ โอ้น่าจับตามากๆครับทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ครับ ปิดเกมไปในยกที่1เพียง52วินาทีเท่านั้นครับ เอาชนะน็อกนักรบแฟร์เทคไปนะครับก็เป็นผลการแข่งขันครับศึก ONE Fight Night 32ครับวันเสาร์ที่7มิถุนายนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับแฟนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็หลังเกมเนี่ยเจ้าเสือใหญ่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า แหมตื้นตันใจมากครับไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับก็ยินดีกับน้องจริงๆครับ ซึ่งนักรบเองก็ยังลงนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ครับให้กำลังใจฮะน้องชายครับ สู้ใหม่ครับ โอ้ดูครับ นี่ฮะ ก็เรียกได้ว่า คนไทยด้วยกันนะฮะทำใจลำบากครับก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องดูมวยกับผมแอดมินบีมนะครับบรรยายความมันแล้วก็รายงานผลนะครับผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพ ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนเย็นรายการ RBS ครับเดี๋ยวมีผลมาฝากเช่นเคยฮะวันนี้ผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ